สวัสดีจ้ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เรากำลังจะไป ที่ไหนฮึ
อะไรอ่ะที่เหมือนคลองเกาหลีใต้อะ
คลองเกาหลีใต้ แถวสาทร แต่ดูตอนนี้สิ รถติเหลือเกิน ตอนนี้เรามาจอดรถกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วเราก็จะต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลมไปลงสถานีช่องนนทรี โซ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 คือถ้าใครจะไปที่คลองช่องนนทรีมันไม่มีที่จอด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องจอดตรงไหน แนะนำให้มาจอดตามห้างที่ติดกับรถไฟฟ้าดีกว่า แล้วก็ต่อรถไฟฟ้าไปจะไปง่ายกว่า นะครับคุณผู้ชม
ไปไหนไปไหน
ดูคลองไปดูสะพานที่ว่าเขาแสดงแสงไฟ
คลองคลองอะไรนะคลองที่เทียบกับไอ้ที่เกาหลีใต้ใช่ไหม
คลอง คลองเกสร
อ๋อที่ว่าคลองสวยๆเห็นบอกวันนี้เปิดวันแรกใช่ป่ะ
เปิดวันแรก
เปิดสี่โมงครึ่งถึงค่ำๆเหมือนรู้กี่โมง
อืม
อันนี้คือ
สะพานข้ามแยกสาทร
อ๋อสวยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
จะมีอะไรนะแสงสี
มีมีมีเอ่อหกโมงครึ่งกับสองทุ่มครึ่ง
ตอนกี่โมง อ๋อแล้วเรามายังไงอะ
อันนี้ ถ้าถ้าจะมาใช่ไหมถ้าก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงสถานีช่องนนทรีมองป้ายทางออกว่าที่มันมีทางเชื่อมกับ บี อาร์ ที อ่ะก็เดินมาทางนั้นแหละแล้วก็จะมาเจอกับสะพานอันนี้
มุมนี้ก็ถือเป็นมุมที่ เขาบอกว่าสวยนะ
นี่ไงนะนี่นี่นี่
ไหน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  เออใช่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 
อันนี้เสร็จแล้ว แต่ฝั่งนี้ อนาคต ฝั่งนี้คืออนาคต
อืม
ตัวโครงการแรกมันก็ยังไม่เสร็จเนาะแต่ว่าเอ้ยทุกคนก็ยังสามารถมาเที่ยวกันได้แหละถึงมันมันจะมีแค่นี้ก็ตามเนาะ เดี๋ยวจะไปดูอีกที่หนึ่งต่อแล้ว อันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่เขามาชมแสงไฟกันเนาะประมาณหกโมงครึ่งจะมี โชว์ไฟตรงนี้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 
เสียงระฆังมาแล้ว
นี่ไงมาแล้วนี่ไงดูเลย ตรงโน้นคือทางเดินที่มาจากช่องนนทรีเพื่อเดินมาตรงเนี้ยสกายวอล์กเดินมาถึงทางเชื่อม บี อาร์ ที แนะนำว่าให้เพื่อนๆไปถ่ายรูปตรงตึกฝั่งโน้นนะไอ้ตรงแท่งเสาแดงๆอ่ะ ฝั่งโน้นอ่ะจะถ่ายรูปสวยที่สุดเลย แล้วจะเห็นมุมนี้กว้างๆสวยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเต็มๆแล้วจะสวย นะจ๊ะนะน้องนะ
เทศกาลส่งท้ายปีไม่เคยหลับใหล กับจุดเช็คอินใหม่รับปีใหม่ที่ช่องนนทรี ธรรมชาติและแสงสีชวนให้เพลิน ทำให้ลืมเรื่องเครียดๆที่อยู่รอบตัวไปได้บ้าง รอเริ่มวันใหม่ วันแรกของปีใหม่ด้วยความสดใส ขอให้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆกันนะครับ ทุกๆท่าน สวัสดีปีใหม่จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย